สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วนี่เราก็อยู่กันในเกม Just Art อะไรสักอย่างหนึ่งนะชื่อมันอ่านโคตรยาก โอเคตอนนี้ก็ เราน่าจะต้องวาดรูปทำอะไรบ้างวะ โอ้ทำไงอ่ะนี่คืออะไรโอ้นี่เก็บโอ้ เอ้า เททิ้ง แป๊บนึงนะขอเรียนรู้ก่อน อันนี้คือ คู่กันแปลงของเราโอ้ยมีนี่ด้วยเรียกว่าอะไรวะ นี่เรากระดานที่เราจะต้องวาดรูป โอ้ <laughs> แล้วเนี่ย เฮ้ย สีมันยังไม่แห้งเลยสมจริงแล้วนี่อ่ะเฮ้ยเกมแล้วนี่อ่ะขอเรียนรู้แป๊บนึง มีกล้องถ่ายรูปอันนี้เป็นสีอ่ะ ต้องล้างก่อนนะหาน้ำก่อนเมื่อกี้เราเทน้ำไปแล้วอันนี้น่าจะน้ำนะเอ้ยนี่ไง โอเคล้างโอ้โหจุ่มทีเดียวสะอาดวิ่งเอาสีแดง เป็นยังไงโอ้โหจุ่มหลายทีก็เปียกหลายทีฮ่าฮ่า วาด แล้วถ้าจะลบออกอะทำไงนี่ปะไม้ถูพื้นจุ่มน้ำ แล้วก็โอ้ยนี่ไงโอ้โหลบแบบพันเทพสะอาดวิ่ง โอเคไหนดูสิมีอะไรบ้างในห้องนี้เฮ้ยแต่เดี๋ยวเราไม่ได้อยู่ในโลกโอ้โหเราอยู่นอกโลกอันนี้น่าจะเป็นที่วางนะเอาแบบเอาไว้เนี่ยนี่ไง ปึ๊บ ขาย <laughs> ตั้งราคาไป 4,000 C ไอ้400 C คืออะไรไม่รู้ C ขายแล้วมีคนซื้อไหม เฮ้ยมีข้อความส่งเข้ามา ที่เราขายไปเมื่อกี้เดี๋ยวซิมีอะไรอีกอันนี้คืออะไร BA บาโอ้เป็นร้านค้าว่ะแล้วมีอยู่100 C แล้วไอ้ที่เราขายไปเมื่อกี้ ยังไม่มีใครซื้ออ่ะเฮ้ยมีปืนด้วยโอ้อยากได้ปืนอ่ะเอามาทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหแพงเกินไปเราไม่มีตังค์ซื้อปั๊บนี่เราต้องวาดรูปโลกดูนะจะวาดโชว์รูปโลกอ่ะปั๊บ ว้าโอ้โหสวยงามโลกของเรา เป็นไงลงสีน้ำเงินต่อ โอเคใกล้เสร็จแล้วนี่ต่อนี้ไปฮ่าฮ่าฮ่าสั่งรูปอะไรไม่รู้แต่กูจะเอารูปโลกให้มึงไอ้โง่ เหมือนเป็นก้อนเมฆ ว้าวโลกของเรามันต้องลงไอ้นี่ไปด้วย ลายเซ็นลายเซ็น K U Y นี่ลายเซ็น <laughs> ลายเซ็น ไปส่งงานผลงานชิ้นนี้ต้องมีคนซื้อแน่นอนขายไปเลยครับมันต้องคุ้มกับผลงานของเรา204ไป โอเคไอ้คือไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยมันต้องการอะไรที่เกี่ยวกับความรักใช่ไหมภาพใบใหญ่มันบอกต้องการขนาดผืนผ้าที่ใหญ่1:2ใหญ่สุด โอเคเอามากับกระดาษยังไงวะอยากหันหัวกระดาษอะทำไง ผมมีเทคนิคที่จะวาดงานลูกค้าตัวนี้ส่งไปเป็นรูปหัวใจไง เฮ้ย ใช่แล้วมันต้องคุ้มกับผลงานของเราชิ้นใหญ่ๆหน่อย นี่ โอ้โห แค่รูปร่างก็สวยแล้วไอ้นี่มันคืออะไรวะเนี่ยอยากรู้อะ จุ่มสีได้ไหม เฮ้ยจุ่มได้ด้วย อย่างเฟี้ยวเลยวะโอ้ ไปลงเงาเหรอ งานชิ้นนี้จะเป็นงานที่ดีที่สุดต้องลงตรงเส้นขอบมันก่อน เฮ้ย <laughs> กูไม่น่ากดนั่งเลยยุบไหวเฮ้ย ส่งงานลูกค้าไหน อันนี้ไง โอเคเอาไปเลยนี่คือของของเจ้า ได้กี่บาทกันเอ่ยเอ้าเงินกูหายหรือว่าเราซื้อกระดานไงไอ้หานี่ไม่จ่ายตังค์ โอ้โหวาดได้ด้วยกากบาทไม่จ่ายตังค์ มีข้อความมาเหรอ มึงก็อาจจะเป็นเหมือนไอ้หานั่นแหละไม่กูไม่รับไปไกล ไม่จ่ายตังค์พวกมึงอะนี่ไงปืนเรามีอยู่แล้วนี่หว่า เฮ้ย โอ้โห เอายิงไม่ได้ ต้องทำอะไรก่อนปะสีปะวะใส่สีปะเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย โอ้โอ้โห โอ้มาดีครับปืนอย่างเฟี้ยวเลย <laughs> โอเคตอนนี้เนี่ยผมจะส่งกระดาษไอ้นี่ให้มันนะไม่รู้มันสั่งอะไรแต่ผมส่งแมงมุมหมอดูซิมันจะจ่ายตังค์เราไหม มีคนจ่ายมาอีก200 ซีหรือรูปก่อนหน้านี้ที่เราลงขายไปโอ้ซื้อได้พอดี500ซื้อมาเลยแล้วของของเรามันจะไปอยู่ตรงไหนวะของที่กูสั่งมาปีไหนแล้ว น่าจะต้องรอมันมาส่ง เรียบร้อย ขายไปเอ้าไอ้หานี้มันไม่ได้ต้องการแผ่นใหญ่ มันต้องการแผ่นเล็กจัดไปนี่ มีอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยมีคนจ่ายตังมาดีมากดีมากรวยเว้ยรวยเว้ยพ่นสีไปแค่นี้ มันก็จ่ายตังแล้ว <laughs> แล้วไอ้นั่นเมื่อไหร่มันจะมาส่งวะเนี่ยโอ้นี่ไง ใช่ปะนี่ไง เฮ้ยมีของขวัญมาด้วยเฮ้ย ขอบคุณอะไรวะเนี่ย เป็นแผ่นเพลงอะ เพื่อ <laughs> ที่มากวางไว้ก่อนโอเคแค่นี้เราก็ได้ที่ทำให้แบบสีมันแห้งเร็วๆใช่ไหม เผากระดาษได้ไหมโอ้โหศิลปะอันใหม่ได้แล้วเราได้ สิ่งของที่จะมาทำเป็นงานศิลปะชิ้นใหม่ก็คือนี่เลยเผากระดาษ ผมรู้สึกได้กลิ่นออกมานอกจอวะ ทำไมวะ กลิ่นทะลุจอ กลิ่นไหม้ทะลุจอ โอเคผลงานที่ดีที่สุดเอาไปเลย จะว่าไปแล้วของแถมมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย